ยังเข้าเนี่ยขวัญมาเนี่ย นอนนอนนอโอ้ คนสาธิตเราขวัญมาเนี่ยลูก ตกใจเลย
อืม
อืมมันเงอดูว่ารถก็นั่นเขามา โอ้ยตกใจนะ โอ้ก็กระยังอย่างนี้อ่ะโอ้แกเหมาะ
ครับ กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่คิดถึงทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็นำช่องเฉลิมมาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงนะครับ ผมก็ มายืนอยู่ที่ ตลาดบ้านด่านแม่คำมันนะครับก็ ซึ่งก็เป็นตลาดธรรมดาเป็นตลาดเล็กๆนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ผมก็ไม่ได้มานะครับ สำหรับช่องเฉลิมศรีสมโภชท่านก็สามารถติดตามรับชมกันได้ทั้งสองทางนะครับ ไม่ว่าจะทาง เฟซบุ๊ก หรือว่า YouTube นะครับ ก็เชิญชมกันได้ทั้งสองทางนะครับ ถ้าเป็นทาง YouTube นะครับ ก็หาง่ายนะครับช่องเฉลิมศรีสมโภช เพียงท่านเข้าไปใน YouTube แล้วก็กดค้นหานะครับ แล้วพิมพ์คำว่าเฉลิมศรีสมโภชท่านก็จะพบกับช่องเฉลิมศรีสมโภช และก็ที่ผมได้ไปถ่ายทำมานะครับก็ให้ท่านได้รับชมกันนะครับ นี่ก็เป็นตลาด บ้านด่านแม่คำมัน มีทุกวันนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันจันทร์นะครับซึ่งวันอาทิตย์ เป็นตลาดนัดผมไม่ได้มา ไปถ่ายงานกฐินที่วัดตลิ่งต่ำนะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะมา ที่ตลาด ตอนเย็นนะครับตลาดตอนเย็น นะครับก็มีพ่อแม่พี่น้อง ที่เขากลับจากการงานนะครับก็มาซื้อกับข้าวกับปลากันนะครับ ขนาดตอนเย็นก็มีเยอะแยะมากมายหลายอย่างนะครับ นี่ก็จะมี ต้มมีแกงเยอะแยะเลยมากมายเลยนะครับเนาะ อร่อยอร่อยนะครับผมก็มาซื้อเจ้านี้เป็นประจำนะครับ <laughs> แม่ค้าของเราก็น่ารักนะครับ ซื้อเลยครับ กำลังร้อนๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นผักสดนะครับสดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับ จ้า แม่ค้าก็งามๆนะครับแล้วก็ใจดีด้วย <laughs> มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ จะเป็นมะเขือหรือมะเขือ <laughs> มะเขือก็มีนะครับนะ ผักกาดก็สดๆกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นปลาแดดเดียวนะครับ ปลาสลิด แต่ไม่ใช่บางบ่อ <laughs> อ๋อ ปลาสลิดบางบ่อนะครับ ตัวใหญ่ๆโตๆกันเลย ปลาช่อนก็มีนะครับ ที่นี่เราขายกันไม่แพงนะครับปลานิลก็มีนะครับ แม่ค้าก็ใจดีนะครับ ลูกค้าก็ กำลังมากันเยอะแยะเลยนะครับส่วนข้างๆกันนี้ก็ จะเป็น ต้มหมูนะครับ เมื่อท่านกลับมาจากกิจการงานเย็นๆนะครับก็มาแวะซื้อกันได้เลยนะครับกลับไปบ้านไม่ต้องไปต้มไม่ต้องไปหุงไม่ต้องไปหาเนาะ <laughs> อันนี้ก็ของหวานก็มีนะครับ
ถุงละสิบบาทเองค่ะ
ถุงละสิบบาทเองนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ถูก
สอง
ถ้าจะกินขนมกินกับข้าวมาที่ ตลาดด่านทองด่านแม่คำมันนะ
อ่าตลาดด่านแม่คำมันมีครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของหวานนะครับหรือกับข้าวสด
ข้าว ต้องหุ่นมันนิ่มอ่ะ
ถ่ายเลยถ่ายวิดีโอเลย
<laughs>
เนาะต้องหุ่นมันนิ่มอ่ะ น้อย กินข้าวซื้อเป๋งแกมันจะหาดเข้าถือ อยู่สองคนกับไอ้หลานนั่นแล้วก็ หลานก็กินยางฮั่นซื้อไก่ต่อไปยี่สิบข้าวเหนียวแล้วกะแรงอย่าไปบ้านอย่าเซิร์ฟ อยู่ห้องไม่ไปอยู่ไหนเลี้ยงมาตั้งแต่สี่เดือนน่ะ
อันนี้ก็เป็น
แม่มันคนพัฒนาเกาหลีมาหา
ปลาทอด
ทอดมัน
ทอดมันนะครับทอดมันอร่อยอร่อยนะครับ
ข้าวโพดทอด
ข้าวโพดทอดนะครับก็มีเยอะแยะมากมายหลายอย่างนะครับ เมื่อท่านมาแล้วก็มาแวะซื้อมาแวะอุดหนุนกันได้เลยนะครับแม่ค้าที่นี่ก็ใจดีครับใจดีไม่ใช่งามอย่างเดียว <laughs> ครับ ก็มาแวะซื้อมาแวะอุดหนุนกันนะครับ เมื่อท่านได้ดูช่องเฉลิมศรีสมโภชนะครับไม่ว่าจะทาง Facebook หรือ YouTube นะครับก็ดูได้ทั้งสองทาง เมื่อท่าน รู้แล้วนะครับที่ตลาดบ้านด่านของเรานี้ไม่ใช่ว่ามีแต่วันอาทิตย์นะครับวันธรรมดาก็มีทุกวันนะครับ มีทุกเย็นนะครับก็ขอ เชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ไปทำงานทำการนะครับที่อยู่ทางบ้านก็ดีนะครับก็มาแวะซื้อ
ข้าว
กับข้าวกับปลากันนะครับ อันนี้ก็โอ้มันจะมีมากมายเลยนะครับ อันนี้ก็ ยำมะนุน <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มนะครับ อ่ามะนาวก็สดจากไร่ใหม่จากสวนกันเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูทั่วๆนะครับ เมื่อซื้อผักกันแล้วก็มาซื้อเนื้อนะครับเนาะ เนื้อนี่ก็
หมูถูกๆเลยโลร้อยห้าสิบเอง
โลร้อยห้าสิบเองนะครับไม่แพงเลย ไม่สดนะครับ <laughs>
แคบหมูก็มีนะจ๊ะ
แคบหมูก็มีนะครับแคบหมูไร้มันเลยครับ แคบหมูก็ไม่แพงถุงละ
ห้าสิบบาท
ถุงละห้าสิบบาทใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่กลับจากกิจการงานนะครับไม่มีอะไรที่จะรับประทานก็มาแวะซื้อกันได้นะครับ แม่ค้าก็ใจดีนะครับมีรอยยิ้มอีกต่างหาก <laughs> อ่าอันนี้ก็ข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียวผักสด
ครับข้าวก็มีนะครับ ไม่ต้องห่วงมาที่ตลาดด่านแม่คำมันครบจบทุกอย่างนะครับ และอีกอย่างนึงไอ้
ตลาดด่านทอง
ฮะ
ตลาดด่านทอง
ด่านทองอ๋อตลาดด่านทอง <laughs> มาที่นี่ครบจบทุกอย่างนะครับทั้งเนื้อทั้งผักนะครับข้าวหรือว่าจะเป็นผักนะครับสดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับ แม่ค้าก็สดๆเลยครับ <laughs>
ข้างในก็มีนะ ข้างในจะมีไก่
ครับ
มีไก่สดข้างใน
ของ ของแห้งเนี่ย ของแห้งอ่ะ
ของแห้ง ข้างในมั่ง ข้างในก็มี
<laughs> นี่เราก็เข้ามากันข้างในเลยนะครับ
แม่ค้าจะรับ
แม่ค้าจะรับละเนาะเขารวมมัวมัวพอกันแต่ตั้งนอกกันเนาะ <laughs> เออ วันที่จะไปขายพุ่นนะเนาะโอ้ แล้ว
แล้วไปเล่นตรงไหนมาเดี๋ยวไปเที่ยวตรงไหนมา บ่ได้ไปไหนกะ
ตะวันนี่ไปตะลิงกัง
เขาตอดกระถินกันนะกะ
ครับเขาทอดกฐินกัน ก็ดูได้เลยครับใน YouTube นะ ครับ
มาจ้างกดเล่น
<laughs> นี่ก็จะเป็นกล้วยกล้วยน้ำว้านะครับนี่ก็จะเป็นมะเขือ มา เอ่อมีมากมายหลายอย่างให้ท่านเลือกเลย
แกงจ้า
นะครับพริกแกงนะครับ
หอมกระเทียมพริกแห้ง
ครับ เอาเลือกเลยครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะครับ อันนี้ขายขนมจีนเหรอครับ
อันนี้ข้าวพันค่ะ
อ๋อข้าวพัน ข้าวพันก็มีนะครับ
ไข่ม้วนไข่ม้วนค่ะ
เอ่อไข่ม้วน อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
น่า อร่อยครับหายห่วงเลย ท่านไปทำกิจการงานมาร้อนๆนะครับก็มาแวะกินไข่ม้วนนะครับ รับรองได้ว่าที่นี่ของเขาอร่อยนะครับ ขอบคุณนะ นี่ก็จะเป็นเนื้อไก่นะครับ
สดครับ
ฮะ ไก่สดเลยนะครับตัวใหญ่ๆเบ้งๆกันได้เลยนะครับ มาแวะอุดหนุนกันนะครับ ท่านที่ไปทำการทำงานมาแล้วนะครับเมื่อทางบ้านยังไม่มีอะไรที่จะไปทำรับประทานนะครับก็มาแวะที่ตลาดกันได้เลยนะครับ พ่อค้าก็ ใจดีนะครับพ่อค้าที่บ้านด่านนี่หายห่วงเลยนะครับเป็นกันเองกับ ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ YouTube อ่ะของผม <laughs> เข้าไปใน YouTube แล้วก็กดเฉลิมศรีสมโภช ครับ กดได้ไหมครับ
ฮะ
ทำได้ไหม
ทำอะไรจ๊ะ
กดว่ากด YouTube <laughs> เออ
ทำไม่ค่อยเป็นนะจ๊ะ
ทำให้ไหม ทำให้ไหม กดไปที่ตัวสีแดงนะครับ